ก็ขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับอยู่กับผมเองโอมคุงจากช่องโอมคุง Channel วันนี้เราจะมาเล่นเกมแนวเอิ่มกระโดดลงเหวกันนะครับ ไม่รู้เหมือนกันนะคุณผู้ชมอยากอยากจะลองเล่นแบบนี้ใน Roblox ได้ครับเดี๋ยวผมส่งชื่อเกมไปให้ในคอมเมนต์นะครับ ไปลองกระโดดลงเลยไปเลยดีกว่า โอ้โห ว้าวมันเสียวซะเหลือเกิน โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก อุ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่เอื้อหัวมองโลก ได้ ไม่อยู่ไม่ยอมง่ายๆหรอก อ๋อเกมนี้เขาให้กระโดดลงไปเรื่อยๆให้ชนะ อ๋อปกติ Tower of Hell เขาให้ขึ้นใช่ไหมครับอันนี้เขาให้กระโดดลงมาครับเนี่ย เกมอะไรครับเนี่ย อุ้ยแล้วมันจะถึงได้ไงครับเนี่ย เออเออตายเออ อุ้ยอ๋อได้ต่อไปมาแล้วครับ วัจู มาแล้วมาแล้ว ไม่เอาง่ายๆหรอก คิดเจ็ดคิดอีมันไม่ถึงครับมันไม่ถึง อ้อตาย แล้วมันจะไปยังไงครับเนี่ย เออต้องมีความพยายามขั้นสูงสุดนะครับ เย้เย้เอ้ยมันจะผ่านยังไงอ่ะโอ้ยากมากเลยครับเนี่ย ผมรู้แล้วต้องมายังไงต้องมาจากฝั่งนี้ มาแล้วมาแล้วมาพร้อมกับความมั่นใจเกินร้อย อือเออตายผมว่าวันนี้ก็คงไม่ผ่านหรอกครับ เออ ไม่ยอมไม่ง่ายเกมเขาอุตส่าห์ทำมาดีเลยจะยอมแพ้ไม่ได้ โอ้เออหัวของโลก <laughs> เกมนี้ทำไมมันเกรียนได้ใจจริงๆ ไม่ยอมไม่ง่ายหรอก โอ้ผมแรกโอ้ยอะไรครับเนี่ยอะไรขึ้นมา เก็บพื้นที่ไม่เพียงพออะไรอ่า เปลี่ยนเกมกันดีกว่าครับสู้ไม่ได้ เอาละครับก็ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับผมว่าผมเข้ามาอยู่ในเกมไส้กรอกนี้มาได้ไง แต่ที่รู้ๆมันเล่นยังไงครับเนี่ยแต่มันก็ดูสนุกเหมือนกันนะครับเนี่ยเดินบนไส้กรอกตลอดเวลาเกมมิ่ง อ้อ ไม่เอา อ้ออ้อเออโอ้โอ้จะตายอ๋อเหอะล้มนะครับช่วยด้วยผมลุกไม่ได้ อ้าว ไปแล้วไปแล้วหมุนเร็ว หมุนเร็วหมุนเร็วโอ้โอ้ เร็ว นี่มันฮอทดอกฮอทดอก เราต้องเอาไส้กรอกยัดเข้าไปในฮอทดอก ยัดเร็วลงไป เฮ้ยลงด้วยอ้าว เกิดอะไรขึ้น อ้า ตาย อ่ะเฮ้ย เฮ้ยทำไมตายนะครับเนี่ย เกมนี้ก็มีตายด้วยเหรอเนี่ย โอ้ยเฮ้ยปาฏิหาริย์ผมอยู่ใต้ดินอุ้ยเอาขึ้นมาบนดินเอ้าเอาอ๋อมันกี้แหละครับ เฮ้ยมีทาซอสด้วยอ่ะลองไปทาซอสหน่อย ทาซอสเร็ว ซอสมะเขือเทศอุ้ย มะเขือเทศเร็วจุ่ม นี่ไงซอสมะเขือเทศมาแล้ว จะขาดซอสมะเราแค่ซอสมะเขือเทศยังไม่พอ เราต้องมีนี่ด้วย ซอสเหลืองๆ นี่ เรามายองเนสในตำนาน แล้วก็ไปทอด แล้วก็ขอจบคลิป <laughs> จบคลิปแบบนี้เลยครับแล้วขอจบคลิปเพียงเท่านี้กันด้วยนะครับพอดีวันนี้ไม่รู้จะมาทำคลิปอะไรดีผมพูดตามตรงนะครับเนี่ยเจอกันใหม่ อี พี ต่อไป อี พี หน้าบ๊ายบาย